ใกล้จะหน้าร้อนแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือพัดลมนั่นเองครับ เราต้องทำความเย็นให้ร่างกายไว้ตลอดเวลา ซึ่งอันนี้คือพัดลมจิ๋วพกพาครับนี่จากที่เห็นในกล่องนะครับ กล่องประมาณฝ่ามือ แล้วคิดดูดิครับ ตัวพัดลมจะเล็กขนาดไหน ก็เท่ากล่องนั่นแหละอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับฟึบฟึบ นี่นี่นี่หมดแล้วมันยังเอามาให้หมดนะครับ นี่ดูพัดลมก่อนนะ โอ้โห คือจริงๆเขามีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะครับ มีคู่มือ มีสายคล้องมือนะครับ ติดกับตรงนี้นะครับ สายชาร์จ แล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นลูกบอลกลิ่นหอมประมาณนั้นนะครับ เอาไว้ใส่ให้เวลาลมออกมาแล้วมันหอมด้วยแบบนั้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายๆครับ เหมือนหลายตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แค่กดปุ่มตัวนี้เท่านั้นนะครับ กดปุ่ม1ครั้ง เบอร์1กดอีกครั้ง เบอร์2กดอีกครั้ง เบอร์3กดอีกครั้ง ปิดแค่นี้เองนะครับ เอ้ย ตัวเล็กแต่ลมเย็นดูนะ เมื่อกี้ผมโดนลมก็เย็นพอสมควรเลยนะครับ นี่ช่องเสียบสายชาร์จกับช่องห้อยสายอยู่แค่นี้เองนะครับ ซึ่งด้านหน้านี้เราสามารถหมุนเปิดได้นะครับ นี่เราหมุนเปิดตรงนี้มาเพื่อใส่ไอ้เจ้ากลิ่นหอมๆเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ มางั้นเดี๋ยวเราใส่เลยนะครับ นี่มันจะเป็นตัวเป็นถุงเป็นซองอย่างนี้มานะครับ แล้วก็แกะเปิดมาดูนะครับ นี่มันจะเป็นเม็ดอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็เอาเม็ดเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับผมเปิดนี่ก่อนปุ๊บ หมุนซ้ายเปิดนะครับ วางเม็ดไปให้ตรง แล้วก็ปิดครับหอม กลิ่น ocean รู้ได้ไงว่ากลิ่น ocean นี่มันเขียนข้างหน้า <laughs> กลิ่นแบบหอมๆเหมือนอารมณ์แบบเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ก็ทะเลกลิ่นทะเล <laughs> มันไม่ใช่กลิ่นเค็มอย่างนั้นมันเป็นแบบหอมแบบออกฟ้าๆออกธรรมชาติบอกไม่ถูกนะอ่ะลองเปิดดูครับ เฮ้ย เป่าน้ำหอมครับเหมือนเป่าน้ำหอม เฮ้ยเด็ดมากนี่ เอ้ยเรียกได้ว่าเย็นด้วยหอมด้วยครับโอ้โหใครเป็นคนคิดครับเนี่ยสุดยอด เดี๋ยวมาลองดูความแรงของลมหน่อยดีกว่านะครับอ๋อเดี๋ยวเราดูพวก เรียกว่านะสเปคของเขาก่อนแล้วกันนะครับมีภาษาอังกฤษป่ะ อันนี้มันเป็นภาษาจีนเดี๋ยวนี่ภาษาอังกฤษนะครับโอเคตัวนี้ครับ น้ำหนัก85กรัมเองอะดูดีไม่ถึง100กรัมนะครับแบตเตอรี่800มิลลิเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยตัวแค่นี้800มิลลิแอมถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่จะเป็นเพราะว่ามันเป็นพัดลมเหรอมันอาจจะต้องใช้แบตเตอรี่ที่เยอะนิดหนึ่งนะครับ800มิลลิแอมนะใช้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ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 เอาหมดแล้วไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้บอกแค่นี้ประมาณนี้นะครับชาร์จด้วย Type C ที่มีช่องตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับสายชาร์จมือถืออะไรเราชาร์จได้นะนี่ง่ายๆเลย มันจะตอบความแรงลมหน่อยดีกว่านะครับอ่ะถ้าเป็นถุงพลาสติกแบบเบาๆอย่างนี้ง่ายๆอ่ะลองดูนะครับ ในระดับ1เริ่มสั่นๆใช่ไหมอ่ะระดับ2เริ่มไปยังไม่สุดกับอันดับ3นะอันดับ3อันดับ3นี่นะ ปู้ไปเลย นี่อันนี้คือมันติดแล้วนะมันติดแล้วมันไปไม่ได้แล้วนะครับเอ้ยได้อยู่นะ โอเคถือว่าเย็นได้อยู่เดี๋ยวก็ทดลองกับตัวหน่อยซิ มาดูนะครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3 ได้อยู่นะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าตัวความกว้างของลมไม่ได้มากเท่าไหร่บางตัวแบบมันจะออกกว้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้กว้าง มันจะแคบนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องจ่อเฉพาะจุดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นว่าเราอยากจะได้บริเวณหูข้างซ้ายอย่างเงี้ย อาจจะต้องจ่อมาที่หูโดยเฉพาะเลยนะครับ อยากได้บริเวณคออาจจะต้องจ่อไปที่คออย่างนี้ มันออกวงไม่ได้กว้างมาก เพราะรู้สึกของผมออกอยู่ประมาณนี้ในถ้ามือโดนนะ เนี่ยออกแบกไปเล็กน้อยแค่นี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้แบบกว้างอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเจาะให้ตรงจุดนะ แต่ช่องที่มันหอมนี่แหละ เนี่ยได้กลิ่นหอมตลอดเลย แบบเย็นด้วยหอมด้วยอะไรอย่างนี้เหมือนอย่างเงี้ยเรา ร้อนในเสื้อใช่ไหมครับเราก็เปิดเสื้อมาเนี่ยเป่าเข้าไป อย่างนี้ไม่มีปัญหาเลย เย็นทั้งตัวเลยอะไรแบบนี้ ได้อยู่ได้อยู่ยิ่งหน้าร้อนด้วยใช่ไหมบางทีเราทำอะไรข้างนอกอย่างเงี้ยเหงื่อท่วมแบบตัวเหนียวอย่างเงี้ยได้ครับ เรามาปุ๊บเป่าในตัวอย่างเงี้ย เบอร์3ไปเลยเย็นเจี๊ยบเลย ก็ได้นะโอเคเลยผ่าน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 แล้วก็สะดวกนะครับมีสายคล้องมือมาให้ แล้วก็ที่ตัวมันเป็นเหมือนด้ามจับเหมือนจะแบบถืออยู่แล้วด้วยอ่ะคือเราก็สามารถถืออย่างนี้ก็ได้หรือถ้าขี้เกียจถือก็ห้อยกับข้อมืออย่างเงี้ยก็ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ติดเข้าไปก็ได้เขามีมาให้นะครับโอเคเลยนะเป็นตัวเล็กน่ารักก็สีสันสวยงามนะครับซึ่งอย่างที่บอกราคาไม่แรงด้วยนะครับเรียกได้ว่ามันคือมันตัวเล็กอ่ะนะ พัดลมบางอันที่แรงที่แบบที่ดีๆจริงๆอ่ะ1,000 2,000ถึง 3,000 ก็มีผมมีหลายตัวเคยรีวิวไปพวกนั้นคือมันแรงจริงมันดีจริงมันแข็งแรงจริงแต่ว่าก็ราคาสูงมากตัวนี้แบบไม่ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับเป็นพลาสติกน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถแบบเป่าให้ลมเย็นได้จริงนั่นเองนะครับอ่ะอยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้แล้วกันนะครับถ้าอยากได้ขั้นสูงตัวนี้อาจจะต้องมองข้ามไปมันไม่ใช่อันนี้เป็นตัวที่ไม่ได้สูงมากแต่ก็ทำให้เราเย็นได้เหมือนกันแบบว่าใช้ขำๆนิดหน่อยไม่ได้แบบใช้งานหนักมากใช้บ่อยใช้เยอะอะไรขนาดนั้นประมาณนั้นนั่นเองนะครับพกไว้เวลาแบบบางที ไปเที่ยววัดใช่ไหมโอ้โหเดินเหงื่อท่วมหมดแล้วเจอที่ร่มนั่งพักรอเปิดเป่าลมอะไรได้อย่างเงี้ยอ่ะมันก็ช่วยให้เราหายร้อนนะตอนนั้นแล้วก็พร้อมไปเที่ยวต่อได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับแค่นี้เพียงพอนะน่ารักมากมีรายละเอียดนะครับลองดูเพิ่มเติมในตะกร้าในสินค้าลิงก์ใต้วิดีโอที่ผมให้ไว้หรือว่าสินค้าที่ผมแท็กที่มันจะเด้งขึ้นมานะครับลองดูนะครับสวย ตอนนี้รุ่นนี้เพิ่งออกมาใหม่จะทำกันเต็มเลยหลายร้านเพื่อนๆลองไปดูได้จริงเยอะมากทุกคนขายแต่ตัวนี้กันหมดเลยในปีนี้ไม่รู้ทำไมมาเหมือนกันนะอ่ะลองไปดูได้นะครับพัดลมพกพาจิ๋วน่ารัก <laughs> เห็นครับยังไม่เจอกันวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวบอกเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมมีวิดีโอใหม่ๆหรือว่าเจอของที่น่าสนใจแบบนี้จะได้มาดูให้ทุกคนได้รู้จักกันดีนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่น่ารักอ่ะ